โอ้โห เป็นตาเซฟจังใช่ค่ะ เอามากินได้นะคะ อยู่หน้าแก่งโตน อยู่ปากทางเนี่ย ผีแข้งเนาะ รู้ว่าผีแข้งนี่หอมดิ โอ้ แต่ ตำค่ะ ตำให้มันเข้ากัน ตำไปเรื่อยๆ มาแก่งโตนค่ะ
ตะกี้นี่โอ้ย
เต็มเนาะ
บ่มี
ในวันสงกรานต์ มีบอรถอะ
ขายอะไรตำส้ม
ไม่
รู้
โอ้ย คนน้อยมาก
ขายผักอะไร
รถบ่ค่อยหลาย แก่งโตน
เจ้าคือบ่ขึ้นทางดีๆ
ออกกำลังกาย
รถกะ ไม่ใช่รถกระบะนะ โอ้ ก็หลายอยู่ ได้เงินหลายอยู่ เพื่อรถตั้ง
เอฟใส่ต้นมะม่วง
หกเจ็ดคัน
มะม่วงหล่นใส่หัว
โอ้ ยังดอก ฮอดยางฮอดเยิงทำรถคันนี้ก็ได้
ยาง
ผู้คนนะคะ ก็พอมีอยู่บ้าง แต่เงียบเหงามาก ในวันสงกรานต์ <laughs> มาแก่งโตนค่ะ วันสงกรานต์
มันจะปิด
เงียบมากเลยทุกคน ไม่ค่อยมีคน
5 โมงมีแขกมีคนแล้วก็เมียบ้านแล้ว
ตำกล้วยก็แซ่บดี ตำกล้วยสารคาม
ตำผลไม้ทุกอย่าง
น้ำสีโอวัลติน
ซุ้มหลายบ่คะเนี่ย
มีนักท่องเที่ยวอยู่นิดหน่อย
แสดงว่าฝนตกอยู่ด้านซ้ายไหนเนาะ น้ำขุ่น
อู้ตาย <laughs> ค่ะพี่ หมดนะ เอาได้ยังไง
ปลูกได้เป็นไง
มั่ว คนสวย คนสวย สวยมากเลยค่ะ หมวกก็สวย คนก็สวย
นางแบบน้อย
<laughs> บายบาย บายบาย โอ้ย รู้จักความอีก รู้ค่ะว่าบายบายนะ เสื้อน้ำเงินอยู่นะ ทำไมเดินลงไปเร็วจังอะ ซูม ซูม ไม่รู้
ลัดไม่เกาะ ลัดโตไม่เกาะ
น้ำขุ่นมากค่ะ ฝนตกเป็นสีโอวัลติน
ถ้า
ใครจะมาเที่ยวก็มากินร้านอาหาร
เยอะ
ได้ข้างๆ อากาศดีอยู่ ลมเย็นสบาย ดอกไม้ก็สวย ต้นอินทนิล มาชมวิวแก่งโตน ไม่ได้มากินข้าว ไม่ได้ทำอะไรเลย มาเฉยๆ
เอ๊ะ แม่นมะม่วงต่ำบ่
โอ้โห ดูเพื่อนๆ น้ำ
ลูก มะม่วงต่ำ
ขุ่นมาก นี่นะคะ วิว โอ้ย ใครจะมาก็มาเที่ยวได้นะคะ มากินอาหาร ต้มยำไก่บ้าน อร่อยมาก ตามอยู่ ทางเข้าแก่งโตน สั่งตำยังพี่วัน
ตำผลไม้รวม
หมูมาตำทะเลละหมู
บ่
โบฮะลีเอาตำผลไม้ซื้อ
ตำผลไม้รวมมาเฉยนี่แหละกินเล่น
ไปกิน
ผลไม้ก็จะมีกล้วย
คนบ่ไล่
มะม่วงมี
เผ็ดบ่จ้ะ
โบจ้ะพอละ
ฮ้อนบ่ใส่ขิงบ่ค่ะ
ใส่ขิงบ่แม่
ขิง
ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียว
พอแล้ว
ใส่เยอะ
แต่กินวัดบ่ฮ้อนนี่นะ
ฮะ
ต่างอีกแม่
อันไป
ว่างแล้วนี่นะ
ตามบ้านนี่จ้ะ
ตำผลไม้รวม มีกล้วย
ถ่ายรูปการ
ถ่ายรูปนี่เมื่อวานก็มาถ่ายรูปอัน
<laughs> โอ้ มักยม
โอ้มีตะลิงปิงด้วย
เว้ย ตะลิงปิงน้ำเนื้อ
บ่ใส่ทั้งบนหัว
อ๋อบ่ใส่ซัมบนัว
แซ่บนะ
โอ้เบียร์แค่บ่มั่นใจ
จริง
เอามา โอ้โห เป็นตาเซฟจังใช่ค่ะ เอามากินได้นะคะ อยู่หน้าแก่งโตน อยู่ปากทางเนี่ย ผีแข้งเนาะนู่นว่าผีแข้งนี่หอมดิ
โอ้แต่แม่เอ้ยเอาเด้อ
ตำค่ะตำให้มันเข้ากัน ตำไปเรื่อยๆ ใส่สับปะรดลงไปด้วย เห็นนะ ให้มันสวย โอ้บักนัดบ้านเฮาค่ะ คือมันจะแซ่บกว่าสับปะรดกรุงเทพนะคะ
จากเกิดจาก
สหาปิงค่ะบ่ได้กินสับ
ปีเนี่ยบอกไว้ปีเนี่ย
แม่บอกกินน้ำมะพร้าวนะ
บ่มีไปหาหมออยู่บัดนี้ ชุกนะ ของว่านนะ
อ๋อ
หาหมอมาแล้ว
โอ้ใส่บักม่วงไปพอ
อยู่บ้านสวนกุหลาบเพิ่นพ่อใหญ่แดงนะ
ติมคุก
ปลา
ปลาร้านะคะ หนึ่ง สอง แบบขวดอีก
ตาล
น้ำตาลค่ะ
ผงชูรส
ผงชูรส
คิดคักกันเลยค่ะ
ไปปรุงมันนะเอาไปกินบ้าน
กับอันนี้นี่ก็คือนะอาจารย์ก็เป็นใบบัวบกคนนี้ ลองกลับเบิ้ง